คุณเคยหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อยที่ดูเหมือนไม่สำคัญหรือไม่คะ เช่น การจราจรที่ติดขัด การที่คนส่งอีเมลผิดพลาด หรือการที่คู่สนทนาพูดซ้ำเรื่องเดิมๆ ความหงุดหงิดเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่บ่อยครั้งที่เราปล่อยให้มันบานปลายเกินความจำเป็น จนกลายเป็นความโกรธที่ทำลายความสงบภายในของเรา และสร้างความตึงเครียดให้กับคนรอบข้าง ความหงุดหงิดเกินจำเป็นมักไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกค่ะ แต่มาจากช่องว่างระหว่างความคาดหวังของเรากับความเป็นจริง เมื่อโลกไม่เป็นไปตามกฎที่เราตั้งไว้ในใจ เสียงวิจารณ์ภายในก็จะเริ่มทำงาน และป้อนเชื้อเพลิงให้กับอารมณ์โกรธของเรา คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก 8 เสียงในหัวที่เป็นกับดักทางความคิด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น สอนวิธีระบุเสียงเหล่านี้ และให้กลยุทธ์ที่เป็นรูปธรรม ในการท้าทายและเปลี่ยนเสียงเหล่านั้น เพื่อให้เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเราได้ และใช้ชีวิตได้อย่างสงบมากขึ้นค่ะ 8 เสียงในหัวที่ทำให้คุณหงุดหงิดเกินจำเป็น เสียงเหล่านี้คือความบิดเบือนทางความคิด ที่สร้างกฎที่เข้มงวดและไม่สมจริงให้กับโลกและผู้อื่น เสียงที่ 1 คำว่า ควรจะต้องที่ตายตัว คำพูดหลักคือ สิ่งต่างๆ ควรจะต้องเป็นไปตามแผนของเรา หรือคนอื่นควรจะต้องทำตามที่เราร้องขอ ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้คือรากฐานของความหงุดหงิดทั้งหมด เราสร้างกฎที่เข้มงวดให้กับจักรวาลและผู้อื่น เช่น รถไฟควรจะต้องมาตรงเวลาเสมอ งานควรจะต้องเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ครั้งแรก เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามกฎเหล่านี้ เราจะตีความมันว่าเป็นความอยุติธรรม หรือความล้มเหลวที่รับไม่ได้ ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นคือความโกรธต่อความเป็นจริง ที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของเรา กลยุทธ์การท้าทาย การเปลี่ยนจากควรจะต้อง เป็นอยากจะเลือกให้เป็นแบบนั้น เมื่อได้ยินคำว่าควรจะต้อง จงหยุดทันทีแล้วแทนที่ด้วย เราอยากจะเลือกให้เป็นแบบนั้น แต่ความจริงคือ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น จงถามตัวเองว่า การที่สิ่งนี้ไม่เป็นไปตามที่เราหวัง มันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริง ๆ หรือเป็นเพียงเรื่องไม่สะดวก การยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นช่วยลดความตึงเครียด และทำให้เราหาทางออกอย่างยืดหยุ่นได้ค่ะ เสียงที่ 2 การเอาทุกอย่างเป็นเรื่องส่วนตัว personalization or ego involvement คำพูดหลัก เขาจอดรถเบียดเรา เขากำลังดูถูกเรา หรือการที่สิ่งนี้ผิดพลาดเป็นความผิดของเรา หรือมีคนตั้งใจทำร้ายเรา ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้ทำให้เราตีความเหตุการณ์ที่เป็นกลาง หรือความผิดพลาดของผู้อื่นว่า เป็นการจงใจมุ่งร้ายต่อเรา เราผูกเหตุการณ์ภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ากับอัตตา หรืออีโก้ของเราเอง เมื่อการจราจรติดขัด เราไม่ได้หงุดหงิดแค่รถติด แต่หงุดหงิดที่สิ่งนี้ขัดขวางแผนของเรา หรือทำให้เราเสียเวลาที่มีค่าของเรา ความหงุดหงิดจะบานปลายเป็นความโกรธเพราะเรารู้สึกว่าตัวเองถูกโจมตี หรือถูกมองข้าม กลยุทธ์การท้าทาย การสร้างวงกลมความเป็นไปได้อื่น เมื่อรู้สึกถูกโจมตี จงสร้างรายการความเป็นไปได้อื่นอย่างน้อย 3 ข้อที่เป็นกลาง หรือเกี่ยวข้องกับผู้อื่น เช่น คนอื่นอาจจะรีบ มีปัญหาส่วนตัว ไม่ได้สังเกต ไม่ได้ตั้งใจทำร้าย การตอกย้ำว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราเสมอไป ช่วยลดความเป็นส่วนตัวของเหตุการณ์ เสียงที่ 3 การให้เหตุผลเชิงอารมณ์ Emotional reasoning คำพูดหลักคือ เรารู้สึกโกรธมาก ดังนั้นสถานการณ์นี้ต้องแย่มากอย่างแน่นอน ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้ใช้ความรุนแรงของอารมณ์ของเราเป็นข้อพิสูจน์ว่า เหตุการณ์ภายนอกนั้นรุนแรงจริง เมื่อความรู้สึกหงุดหงิดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เราจะสรุปว่าเรามีสิทธิ์ที่จะโกรธขนาดนี้ โดยไม่ต้องประเมินมูลค่าจริงของปัญหา ความรู้สึกที่รุนแรงจึงกลายเป็นใบอนุญาตให้เราโกรธต่อไป โดยไม่ยอมรับว่าความรุนแรงของปฏิกิริยาของเราไม่สมเหตุสมผลกับสถานการณ์ กลยุทธ์การท้าทาย การใช้มาตราความรุนแรง เมื่อเกิดความหงุดหงิด จงให้คะแนนความรุนแรงของสถานการณ์บนมาตรา 0 ถึง 10 จากนั้นให้คะแนนปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเรา 0 ถึง 10 จงถามตัวเองว่า ปฏิกิริยาของเราในระดับคะแนนสมเหตุสมผลกับปัญหาในระดับคะแนนหรือไม่ การแยกแยะความรุนแรงของปัญหาออกจากปฏิกิริยา ช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ เสียงที่ 4 การมองแบบขาวดำหรือความสมบูรณ์แบบ all or nothing perfectionism คำพูดหลักคือ เพราะมันมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ทุกอย่างจึงพัง และไม่เป็นที่ยอมรับ ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้ทำให้เรามองโลกในแง่ของความสมบูรณ์แบบที่จำเป็น หรือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เมื่อเจอข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อย เช่น จุดผิดในงานนำเสนอเล็กน้อย การล่าช้าในการนัดหมาย 5 นาที เราจะตีความว่าความพยายามทั้งหมดนั้นไร้ค่า ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นคือความโกรธต่อความไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งนี้ทำให้หงุดหงิดเกินจำเป็น เพราะเราปฏิเสธที่จะยอมรับความสำเร็จ 99%เพียงเพราะ 1%ที่เหลือไม่สมบูรณ์แบบค่ะ กลยุทธ์การท้าทาย การให้ความสำเร็จ 90%มีความสำคัญ จงฝึกการให้ความสำคัญต่อความคืบหน้า แทนที่จะเป็นความสมบูรณ์แบบ เมื่อเกิดข้อผิดพลาด จงถามตัวเองว่า เราทำสำเร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ จงระบุว่าข้อผิดพลาดนี้มีผลกระทบจริง ต่อผลลัพธ์สุดท้ายมากน้อยเพียงใด การยอมรับว่าข้อผิดพลาด คือส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของทุกกระบวนการ ช่วยลดความคาดหวังที่ไม่สมจริงค่ะ
การขยายปัญหาเกินจริง หรือ catastrophizing magnification นี่มันแย่มาก นี่คือหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้เปลี่ยนเหตุการณ์ที่ไม่สบายใจเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่โต Turning a molehill into a mountain เมื่อลืมกุญแจรถ เราไม่ได้คิดแค่ เราลืมกุญแจรถ แต่คิดว่าเราจะต้องเสียเวลาทั้งวัน เราจะโดนเจ้านายไล่ออก เราจะจัดการชีวิตไม่ได้แล้ว ความหงุดหงิดจะพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว เพราะเราไม่ได้ตอบสนองต่อปัญหาในปัจจุบัน แต่ตอบสนองต่ออนาคตที่ถูกทำลายที่เราสร้างขึ้นในหัวของเราเอง การใช้คำถามลดระดับ เมื่อรู้สึกว่าปัญหามันแย่มาก จงถามตัวเองว่า ปัญหานี้จะยังคงสำคัญอยู่ไหมในอีก1สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดที่เป็นไปได้คืออะไร และเราสามารถรับมือกับมันได้หรือไม่ การหงุดหงิดในตอนนี้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ การให้มุมมองทางเวลาช่วยลดขนาดของปัญหา และทำให้เราสงบลง เสียงที่ 6 การติดป้ายลบถาวรต่อผู้อื่น Global Labeling of Others คนขับรถคนนั้นเป็นพวกคนไร้ความรับผิดชอบ หรือพนักงานคนนี้เป็นพวกคนโง่เง่า ผลกระทบต่ออารมณ์ แทนที่จะอธิบายพฤติกรรมของผู้อื่น เสียงนี้จะใช้คำที่ตัดสินตัวตนทั้งหมดของพวกเขา Labeling การติดป้ายลบถาวรทำให้เราเชื่อว่า เราเข้าใจคุณลักษณะที่แก้ไขไม่ได้ของบุคคลนั้น ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่ความไม่พอใจในพฤติกรรม แต่คือความโกรธต่อตัวตนของพวกเขา ซึ่งทำให้เราไม่สามารถปล่อยวางความหงุดหงิดนั้นได้ง่าย ๆ และทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด การเปลี่ยนจากเป็นเป็นทำจงฝึกการเปลี่ยนจากการติดป้ายตัวตนเป็นการอธิบายพฤติกรรมเท่านั้น เมื่อรู้สึกอยากโกรธ จงบอกกับตัวเองว่า พวกเขาทำการกระทำที่ทำให้เราไม่พอใจ แก้ไขได้ แทนที่พวกเขาเป็นคนคำตัดสิน เปลี่ยนแปลงไม่ได้ การแยกพฤติกรรมออกจากตัวตน ช่วยให้เราลดความรุนแรงของอารมณ์ และให้โอกาสในการให้อภัย เสียงที่ 7 ความไม่ยืดหยุ่นต่อความไม่แน่นอน Intolerance of uncertainty เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เราควบคุมมันไม่ได้ และนั่นรับไม่ได้ ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้เรียกร้องให้โลกต้องมีความแน่นอน 100%และเราต้องควบคุมทุกอย่างได้ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน uncertainty หรือความคลุมเครือ เช่น การรอผลลัพธ์ การรอการตอบกลับ การยอมรับว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนเป็นเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับเสียงนี้อย่างรุนแรง ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น คือความกังวลที่ถูกแสดงออกมาในรูปแบบของความโกรธ ต่อสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การยอมรับความเป็นไปได้ 80-20 จงยอมรับว่ามีสิ่งที่เราควบคุมได้เพียง 20%และต้องปล่อยวางอีก 80%จงให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน แทนที่จะคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงเตือนตัวเองว่า ความไม่แน่นอนคือส่วนหนึ่งของชีวิต และเราจะสามารถปรับตัวได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การฝึกยอมรับความไม่แน่นอนเป็นประจำ ช่วยลดความต้องการควบคุมที่ไม่สมจริง เสียงที่ 8 การลืมความเป็นมนุษย์ร่วมกัน forgetting common humanity ทำไมพวกเขาถึงทำความผิดพลาดง่ายๆ แบบนี้ เราไม่เคยเลย ผลกระทบต่ออารมณ์ เสียงนี้สร้างความรู้สึกเหนือกว่า และทำให้เราลืมไปว่า ทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ที่มีวันอ่อนล้า มีความประหม่าและมีความผิดพลาด เมื่อเราลืมความเป็นมนุษย์ร่วมกัน เราจะตั้งมาตรฐานที่สูงเกินจริงให้กับผู้อื่น โดยลืมไปว่าเราเองก็ทำผิดพลาดบ่อยครั้ง ความหงุดหงิดจะบานปลายเป็นความไม่เคารพและความดูถูก เมื่อเราตัดสินว่าผู้อื่นไม่ดีพอที่จะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเหล่านั้น การฝึกการสะท้อนย้อนกลับ เมื่อหงุดหงิดกับความผิดพลาดของผู้อื่น จงฝึกการสะท้อนย้อนกลับ แล้วถามตัวเองว่า เราเคยทำผิดพลาดแบบนี้ไหม หรือคล้ายกัน การยอมรับว่าเรามีความไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกันทำให้เราสามารถให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายขึ้น การตระหนักว่าเราทุกคนอยู่บนเรือลำเดียวกัน ช่วยให้ความเห็นอกเห็นใจเข้ามาแทนที่ความหงุดหงิด สรุป การเลือกความสงบเหนือความหงุดหงิด การเป็นคนที่หงุดหงิดเกินความจำเป็นน้อยลง คือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนจากผู้พิพากษามาเป็นผู้สังเกตการณ์จงตระหนักว่าความหงุดหงิดส่วนใหญ่ที่คุณรู้สึกนั้น มาจากเสียงภายในที่สร้างความคาดหวังที่ไม่สมจริง ขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุดคือ การสร้างปฏิกิริยาหยุดชั่วคราว เมื่อเสียงใดเสียงหนึ่งใน 8 เสียงนี้ดังขึ้น จงใช้เทคนิค pause name challenge เพื่อลดอำนาจของมัน pause หยุด หายใจเข้าลึกๆ 1-2 ครั้งก่อนตอบสนอง name ตั้งชื่อ อ๋อ นั่นคือเสียงของการคิดแบบ กำลังทำงาน challenge ท้าทาย ความจริงคืออะไร นี่เพียงแค่ความไม่สะดวก ไม่ใช่ภัยพิบัติ การฝึกการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของโลกและผู้อื่น คือการลงทุนในความสงบภายในของเราเองอย่างแท้จริงค่ะ